สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ครับผมขอความกระจ่างเริ่มต้นเลยส้มแขกมันคืออะไรครับครับส้มแขกนะครับก็คือผลไม้ที่ให้รสเปรียวอยู่ในอาหารชาวใต้ของไทยเรานี่เองนะครับคำว่าส้มหมายถึงเปรี้ยวนะครับส่วนแขกนี่คือแขกมุสลิมบ้านอ๋อคงหน้าตาไม่ได้เหมือนส้มทั้งหลายที่เรารู้จักทีนี้อาจารย์ครับอาจารย์คิดอะไรยังไงที่นําเอาส้มแขกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้คุณสมบัติส้มแขกมันเป็นยังไงรครับมันถึงมาช่วยเราได้ครับ ชาวใต้เนี่ยใช้ส้มแขกผสมรสอาหารนะฮะทำให้มีรสเปรี้ยวอร่อยนะครับเราเป็นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มที่ทํางานพืชในสกุลกาซีเนียครับมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับครับถ้าจะบอกว่าเป็นกลุ่มที่ทํางานพืชในในพืชสกุลนี้มากที่สุดในโลกก็คงจะไม่ผิดนะครับในเนื่องจากว่าเราทํางานวิจัยในพืชสกุลนี้มานานเราก็พบว่าเราก็ทราบว่าในพืชผลผลไม้ผลนี้นะครับ มีสารซิลิโอ SCA ซึ่งเป็นสารที่นักโภชนาการรู้จักกันดีว่าสามารถใช้ลดไขมันส่วนเกินได้<อ>นะครับรบ <นะ S 1> เพราะฉะนั้นหมายความว่าคนที่อ้วนคนที่มีไขมันหน้าท้องอะไรต่างๆเนี่ยสารตัวนี้ช่วยได้ใช่ครับรบแต่ก่อนที่จะนํามาใช้เนี่ยเราก็ทราบเหมือนกันว่าในส้มแขกเนี่ยมีสารอีกตัวหนึ่งคคือเรียกว่าแคมโบจินซึ่งเป็นสารละไข,เขงเนื้อเยือ่อนะครับถ้าหากใช้ต่อเนื่องก็อาจจะทําให้เกิด ระคายเคืองเนื้อเยื่อมันจะเป็นผลข้างเคียงนะมีผลข้างเคียงซึ่งทางเชิงพิพิธยาบอกว่าอาจจะมีมีแนวโน้มที่อาจจะทําให้เกิดเนื้องอกได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนําไปใช้ในวงกว้างหรือในระยะยาวในปริมาณมากจําเป็นอย่างยิ่งจะต้องสกัดสารตัวนี้ออกซะก่อนค,คือรสเปรี้ยวในส้มแขกเนี่ยเกิดขึ้นจาก SCA นะครับ SCA เนี่ยถ้าหากว่าเข้าไป ในบริโภคเข้าไปแล้วมันจะช่วยระงับการสร้างไขมันจากอาหารพวกข้าวแป้งน้ําตาลนะครับผมเคยได้ยินเขาบอกคนอ้วนกับคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าหากสามารถอย่าขาดกับราโฮเรตได้เลยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากใช่ครับนั้นทาะอะไรครับอาจารย์ครับก็เพราะว่าพวกคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้าตาลนี่นะฮะเข้าไปในในกระเพาะของเราก็จะเป็นเป็นกลูโคสนะครับกลูโคสก็คือปริมาณที่เราใช้วัด ระดับน้ําตาลนะคะคือเบาหวานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยช่วยได้ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยส้มแขกที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องการลดไขมันครับผมอยากจะถามว่าแล้วในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดได้รับประทานด้วยช่วยไหมในการทดสอบในสสถาบันทางการแพทย์ของเราพบว่าระดับน้ําตาลไม่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่จะใช้สารซูเปอร์ไฮโซในการลด เบาหวานเนี่ยเราทำไม่ได้ไม่เกี่ยวข้อง,งแต่เลือไขมันนั้นเกี่ยวข้องแน่นอนแน่นอนครับ,รบมีการทดสอบใน3สถาบันทางการแพทย์อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าที่มาเลเยเชียงใหม่ไม่ว่าที่คณะสาธารณสุขสาศาสตร์มาเลาซียโดนและครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลรามาธิบดีบโดยนักโภชนาการซึ่งเป็นศาสตราจารย์ในโรงพยาบาลนะครับก็ค้นพบว่าสามารถที่จะใช้รถไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพชัดเจนงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย ผู้วิจัยหลังจากทำประสบความสำเร็จแล้วก็มีการนำเสนอใน World Congress on Clinical Nutrition นะฮะสภาโภชนาการคืเป็นที่รับรู้ของโลกแหละก็มีนักวิจัยนักโปรชาการจากหลายประเทศเข้าไปวิจารณ์ผลงานของเราครับแล้วก็เป็นที่รับรองว่าของเราใช้ได้ผลนะครับในกลุ่มอาสาสมัครที่เข้ามาในกลุ่มทดลองเนี่ยนะฮะเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายตอนที่เริ่มต้นนะครับหลังจากใช้ไปได้8สัปดาห์เนี่ยลดจาก4 3เปอร์เซ็นต์ เหลือ38เอร์เนงนั้นผมต้องลองเอาไปลดไขมันในร่างกายลดลงไป5ใน2เดือนครับนะครับแล้วเท่าที่เป็นน้ำหนักของคนกลุ่มนี้ก็คือไขมันเดิมที่มีอยู่ร่างกายเนี่ย30กิโลรเหลือ25กิโลก็ไปสองเดือนลดได้5โล5โลไขมันเท่านั้นนะครับไขมันหายไป5กล้ามเนื้อไม่มีการหายไปกล้ามเนื้อพบว่ามีการสร้างเพิ่มขึ้นมาซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เริ่มทีมีน้ำหนัก69กิโลครับเหลือ66กิโลครับ ต้นหนักหายไปแค่3ขณะที่น้ำหนักไขมันหายไป5กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมา2กิโลท้ผิวหนังบริเวณที่ไขมันหายไปเพราะฉะนั้นไขมันหายไปมีกล้ามเนื้อขึ้นมาเสริมความแข็งแรงความแข็งแรงและไม่เหี่ยวแน่นอนและนี่คือจุดที่ไม่เหี่ยว้วยนะครับกตรผมพ้่ต่อนิดหนึ่งนะครับบริเวณที่หายไปที่ว่าไขมันหายไป เราสามารถวัดได้นะฮะอย่างเช่นต้นแขนด้านนอกต้นแขนด้านในอันนี้ผมไม่เคยมีปัญหาคือเวลาอ้วนพุงเวลายกไปมันจะมีกล้ามเนื้อเดี๋ยวมีมีอะไรก้อนเนื้อให้เราเล่นอันนี้ผมไม่มีนะไม่มีผมไม่มีตรงนี้จะเห็นว่าเราลดไปถึง24.1นึ่งเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะอันนี้แสดงว่าพวกเขาห้อยย้อยนี่หน้าเลยนะชัดเจนเลยครับแต่ผมโชคดีนะไม่มีนะแล้วใต้สะบักนะครับจะลดไป11.2เปอร์เซ็นต์นี่คือตรงนี้ซึ่งเวลาใส่ยกทรงแล้วจะล้นออกมาครับแล้วก็ที่เอว คงมีห่วงยางแหละครับที่ช่วยให้ลอยน้ำได้เออใช่อันนี้จะได้ไม่มีบิลอินห่วงยางก็ลดลง18.5ในสัปดาที่8นะครับแล้วก็ที่สําคัญเรามีการทดสอบวัดเลือดก่อนใช้และหลังใช้เพื่อจะดูว่าผลข้างเคียงมีไหมแล้วก็ผลพลอยได้เป็นอย่างไรก็คงพบว่าตรายเกลือลายซึ่งเป็นไขมันที่ไปอุดตันเส้นเลือดที่เรหัวใจ ลดลงทีนี23.2เปอร์เซ็นต์พวกกินเหล้าเยอะๆน่ากินนะแบบนีบพ้พอพวกกินเหล้าเยอะๆแต่กินสไลดขึ้นนะคอเลสเตอรอลก็เช่นกัน <ฮะ S 1> คอเลสเตอรอลรวมก็ลดลงส่วนคอเลสเตอรอลที่ดีไม่ลดลงลับเพิ่มขึ้น <ฮะ S 1> แล้วที่พบก็คือเมื่อประมวลแล้วอัตราความเสี่ยงต่อไขมันอุดตันในเส้นเลือดลดลง9.3เปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์ที่8ของคนกลุ่มนี้ในกลุ่มคนกลุ่มนี้ซึ่งมีกลุ่มประมาณ80คนนะฮะก็พบว่าไขมันในร่างกายเนี่ยลดไป8เปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัว5.9ลล รอบต้นแขนซ้ายนะฮะลดไป9.5เปรเรอบต้นแขนขวา8.2เปอร์เซ็นต์รอบปกนะฮะแต่ได้คนตกใจอยาบอกเอ๊ะหลบลดลงไปด้วยหรือ2.8เปอร์เซ็นต์แต่ดูรอบใต้อกสิครับลดไป5.2เปอร์เซ็นต์าในส่วนที่ลดตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นเป็นสบักเป็นสบักนะครับเป็นสบักรอบเอวไม่ใช่ตัวนัาอกแน่ใจอ่า รอบเอลลดไป4.2เปอร์เซ็นต์นะครับรอบหน้าท้องตรงนี้แหละเนี่ยตัวเรี่อสสาคัญนี่ครับองเนี่ยขอให้ลดเยอะๆเถอะงานชิ้นนี้ก็เช่นกันเราก็นําเสนอในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกนะครับที่ที่ผมเน้นในเชิงวิทยาศาสตร์มากมากเกินไปอาจจะมากเกินไปก็เพะเพื่อต้องการอยากจะให้พระผู้ชมได้ทราบว่างานของเราเนี่ยเราทําโดยวิทยาศาสตร์อย่างครบวงจรนะครับแล้วเราคือกลุ่มแรกของโลกที่นําส้มแขกมาผลิตเป็น ผลิตภัณา์ลดความอ้วนทั้งวิทยาศาสตร์เชิงไบโอเคมีและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มันเหมือนเป็น medical science กับเป็นบโอเคมีไซส์ไปพร้อมกันนะครับต่ออีกนิดนะฮะรอบสะโพกหลายหลายคนจากรดบสะโพกลถไป5 5ารรอบต้นขาซ้ายขาขวาก็เช่นเดียวกันและนี่คือกลุ่มบางผู้ใช้บางบางคนนะครับท่านนี้เนี่ยเราประทับใจเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมีปัญหามากรูปก่อนใช้เนี่ยนะฮะคุณมณีชายประพันธ์ที่เชียงรายนะครับน้ำหนัก ก่อนใช้9กกิโลใกล้เคียงกับผมผม90เข้ามากผม4โลครับนะครับหลังจากใช้ไปได้3เดือนครึ่งถึง4เดือนนี่นะหรือ60กิโลครับาี่จารจ์ททำให้ผมเป็นอย่างนั้นได้ไหมได้ครับผมเลยอยากเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าผมสูง167น้ำหนักผมเนี่ยประมาณ62 6 5จะเป็นน้ำหนักที่ดีมาก ผมจะเรียนอาจารย์ว่าสําหรับคุณมณีเนี่ย34กิโลที่หายไปเนี่ยคือไขมันทั้งนั้นอาจารย์ครับทีนี้ซูเปอร์ไฮโซมาอาจารย์ทํามาแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์เริ่มวางตลาดในเมืองไทยก่อนหรือว่าอาจารย์ไปวางตลาดต่างประเทศก่อนครับครับเราเริ่มจากนําสินค้าของเราส่งออกนะครับส่งออกก่อนเลยนะครับก่องส่งออกก่อนเลยครับแต่ก่อนที่เราจะส่งออกเราต้องแน่ใจว่าของเราดีกว่าของโลกที่มีอยู่ในตลางกระเทหลายๆประเทศหินนะอาจารย์ทําอาจารย์ไปได้อะครับ ก็อยากจะเรียนว่าเราก็ภูมิใจนะครับว่าซุปเปอร์ไฮโซของเรานําเข้าอเมริกาและจําหน่ายได้อย่างเสรีหโดยออยที่เนี่ยโดยการอนุญาตของ USFDA คือออยของอเมริกาแล้วก็เป็นปิดภัณฑ์ที่เป็นผลิดภัณฑ์เสริมอาหารอาจจะเป็นตัวแรกและตัวเดียวของโลกของของประเทศไทยที่ที่ทำได้ดิก่อนที่จะนําเข้าสู่อาประเทศอเมริกาแน่นอนว่าเราต้องมีมาตรฐานของเราชัดเจนครับ อย่างเช่นบริษัทซูเปอร์ไฮโซของเรามีสาร SCA ซึ่งเป็นสารที่สามารถออกฤทธิ์ในการลดไขมานส่วนเกินปริมาณสูงที่สุดในโลกนะครับประมาณเท่าไหร่ครับ70%ขึ้นไปก็แสดงว่าไอวนผสมอื่นๆเนี่ยมีน้อยกว่า30ละเอาเป็นตัวแก่นจริงๆตัวแก่นจริงๆคือ70%และที่สําคัญที่สุดก็คือละลายน้ําได้100%หมายความว่าไอซองเนี้ยเอามาละลายน้ำ๋ยวผมมีน้าอยู่ตรงนี้ภายใน1นาทีนะครับบังเกิดน้ํานี่เย็นหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ อาจาร้านิดนึงอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องเขย่าครับไม่ต้องเขย่าเลยไม่ต้องเขย่าอันนั้นเราคุยกันเป็นฝาดเดี๋ยวละลายผมยกขึ้นมาทีนี้ไอเอสซีเอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละลายน้ำได้เจ็เปอร์เซ็นต์หมายความว่าทุกๆโมเลกุลที่อาจารย์ดื่มเข้าไปครับมันจะดูดซึมเข้าได้ง่ายมากเพราและนี่คือจุดเด่นของซูเปอร์ไฮโซซึ่งทําให้มีประสิทธิภาพเหนือกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ซึ่งมีเอสซีเอในโลกนี้ครับอ๋อผมดื่มได้ไหมครับได้ครับได้นะครับ อร่อยเหมือนกินวิตามินซีใช่ครับใช่ครับเหมือนกินวิตามินซีที่เราละลายน้ำด้วยผสมวิตามินซีนะฮะแบบนั้นนะฮะเนี่ยเวลาถ้าเกิดผมเป็นหวัดเนี่ยผมจะกินอย่างเงี้ยรสชาติอย่างนี้เลยอาจารย์จะแปลกใจอาจารย์จะแปลกใจว่าหวัดของอาจารย์ก็จะดีขึ้นคนนี้ก็มีวิตามินซีใช่ไหมฮะ